Hello สวัสดีครับครูพี่เทมนะครับ กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ครับทุกคนพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับตรรกศาสตร์และนะครับ เป็นหัวข้อแรกของผัง part ตรรกศาสตร์เลยนะครับ ก็คือประพจน์ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนนะว่าประพจน์เนี่ยเอ๊ะมันเป็นยังไงวะมันเหมือนประโยคไหมนะครับ ทีนี้ อันดับแรกที่พี่อยากจะบอกน้องๆก็คือดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ครับ เป็นยังไงบ้างโควิดระบาดหนักแล้วนะครับ ฉะนั้นจะไปไหนมาไหนใส่แมสล้างมือให้สะอาดนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อยู่ที่บ้านครับ ดู สิ่งถ้าหากิจกรรมทำที่บ้านไปนะครับ หรืออาจจะดูออนไลน์ ดูการสอนออนไลน์ก็ได้ ดูการ์ตูน ดูซีรีส์พักผ่อนครับ ให้สมองเราเนี่ย relax นะครับ หรือถ้าใครอยากได้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ก็ดู คลิปพี่ติดตามที่เพจพี่นะครับ ช่อง YouTube พี่ก็ได้ชื่อว้าวคณิตมันโคตรง่ายครับ โอเค โม้เยอะแล้วนะครับ ไปต่อดีกว่านะครับ ไปดูดีกว่าว่าวันนี้พี่จะสอนอะไรบ้างนะครับไปลุย เนื้อหาที่พี่จะสอนวันนี้คือประพจน์ครับ วันนี้มันรู้จักประพจน์ก่อน เอ๊ะว่าประพจน์เนี่ยมันคืออะไรวะนะครับ ประพจน์นะครับมันคืออะไรนะครับ ประพจน์ก็เป็นประโยคบอกเล่าครับ หรือปฏิเสธนะครับ ย้ำนะ เป็นประโยคบอกเล่า หรือปฏิเสธเนาะ ที่บอกได้ว่านะครับมันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จ คือเราอ่านปุ๊บเนี่ยนะครับ เราตอบไปเลยว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ขอแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เป็นจริงหรือเท็จพร้อมกันไม่ได้นะครับ คืออ่านปุ๊บต้องมั่นใจเลยครับ เราตอบไปเลยว่าเป็นจริง อันเนี้ยเป็นเท็จ อันนี้คือประพจน์ แต่พวกประโยคคำถามคำสั่งขอร้องหรือว่าอุทาน อุ๊ย ตายแล้วแบบนี้ครับ อันนี้จะไม่เป็นประพจน์ โอเคป่ะนะครับ ไม่เป็นประพจน์นะครับ ฉะนั้นสรุปก็คือประพจน์คือประโยคที่อ่านแล้วตอบไปเลยว่าจริงหรือเท็จ อาจจะเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธนะครับ พวกคำถามคำสั่งอุทานขอร้องบ่ใช่นะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ของที่คู่กับประพจน์ครับ พี่ให้สอนเลยนะครับ คือประโยคเปิด ประโยคเปิดคือประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธครับ ที่ประกอบด้วยตัวแปร ทำให้ไม่เป็นประพจน์ เพราะว่าอะไรครับ เพราะตัวแปรเราไม่รู้ว่าเป็นใครอะไร เป็นบ่องใดว่าเป็นชนเผ่าไหน เป็นคนประเทศไหน ก็เลยอ่านแล้วก็เลย ตอบไม่ได้ว่าเป็นประพจน์หรือเปล่าเนาะ แต่นะครับเมื่อแทนสมาชิกในเอกพจน์สัมพัทธ์แล้ว เอกพจน์สัมพัทธ์นี่คือต่อจากเรื่องเซตเนาะ ก็คือเป็นขอบเขตที่เราสนใจ ถ้าเติมลงไปแล้วนะครับ เช่น เติมในแดงเข้าไป เติมในเขียวเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าอ่านไปแล้วเนี่ยทำให้เป็นประพจน์ โอเคเนาะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนครับ ไปดูตัวอย่างดิ อันแรกครับเขาบอกว่า x น้อยกว่า 3 อันนี้เป็นประโยคเปิด เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า เพราะเราไม่รู้ x คืออะไร x คือตัวแปรไง ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อเติมตัวแปรไปแล้วนะครับ แต่ก็คือเติมค่าตัวเลขไปอาจจะเป็น 2 3 4 ก็สามารถทำให้เรารู้ว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จ โอเคเนาะ อันนี้เป็นประโยคเปิดนะข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ9คูณ5นะครับบวก อันนี้ไม่เป็นประพจน์เพราะหาข้อความจริงไม่ได้อยู่ๆบอกมาเลย5คูณ5บวก4ไอ้9คูณ5บวก40ไม่เป็นประพจน์หาค่าความจริงไม่ได้และก็ไม่เป็นประโยคเปิดด้วยนะครับ เพราะไม่มีตัวแปรไม่รู้ว่าอะไรอยู่ๆโดดๆมา9คูณ5บวก40อันนี้ไม่เป็นทั้งประพจน์ทั้งประโยคเปิดเนาะ ข้อที่3ครับเขาบอกว่ามีจำนวนเต็ม x นะครับบางจำนวนที่น้อยกว่า2อันนี้เราอ่านปุ๊บเราตอบได้ว่ามันเป็นจริงหรือว่าเท็จถูกปะเพราะมันมีจริงๆ ซึ่งเป็นจริงงั้นข้อนี้ก็เลยเป็นประพจน์ครับแบบนี้ พออ่านปุ๊บเราตอบไปเลยไงว่าจริงหรือเท็จเพราะมันมีจริงๆไงนะครับโอเคเนาะเก็ตเนาะ ต่อไปข้อที่5ไอ้ข้อที่4ครับเขาบอกว่า5นะครับคูณ x บวก y เท่ากับ 5y บวกกับ x อันนี้เป็นประโยคเปิดเพราะอะไรครับเพราะมีตัวแปรที่ยังไม่ทราบค่าแต่เมื่อเติมตัวแปรลงไปด้วยตัวเลขอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็จะสามารถตอบได้ว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จอันนี้คือเป็นประโยคเปิดโอเคเนาะ ข้อที่5ครับเขาบอกว่าสมการ x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ1เป็นสมการอะไร น้องๆสังเกตคำว่าอะไรอะไรเป็นอะไร ถ้ามีคำว่าอะไรทำไมอย่างไร เป็นคำถามคำถามก็ไม่เป็นประพจน์ โอเคเนาะเพราะเป็นประโยคคำถามสรุปประพจน์ต้องเป็นประโยคที่อ่านแล้วตอบได้ว่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งและต้องไม่เป็นประโยคคำถามขอร้องอุทานนะครับส่วนประโยคเปิดติดตัวแปรไว้นะครับเป็นตัวแปรที่ไม่ทราบค่าแต่เมื่อแทนตัวแปรไปแล้วเราสามารถตอบได้ว่ามันเป็นจริงหรือเป็นเท็จโอเคเนาะประมาณนี้นะ อ่ะเพื่อ ให้น้องๆทุกคน นะครับมีพลังยุทธอันแกร่งกล้านะครับเรียนกับพี่นะทุกครั้งจะต้องมีฝึกพลังยุทธเอาไปใช้ครับเพื่อเช็คว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจจริงๆหรือเปล่าโอเคเนาะอ่ะมาดูพร้อมกันครับ ฝึกพลังยุทธวันนี้ครับมี1ข้อเลยเขาถามว่าประโยคต่อไปนี้ประโยคใดเป็นประพจน์ เป็นประโยคเปิด หรือไม่เป็นทั้งสอง ตอบ3อย่างเนาะโอเคนะอ่ะไปลุยพร้อมกันครับ ข้อที่1เขาบอกว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นเกาะอันนี้อ่านปุ๊บรู้ไหมรู้ว่าจริงงั้นเป็นไงครับเป็นประพจน์อันนี้เนาะ ตอบว่าเป็น ประพจน์ครับเพราะอ่านแล้วรู้ไงว่าเป็นจริงภูเก็ตเป็นเกาะจริงๆนะครับ ทีนี้ข้อที่2นะเขาบอกว่าทศนิยมตำแหน่งที่50ของพายคือ3ซึ่งเราไม่รู้หรอกไอ้ตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่50คืออะไรแต่เรารู้ว่า มันจริงหรือว่าเป็นเท็จไงเพราะมันบอกมาว่าคือ3งั้นข้อนี้ก็เลยเป็นประพจน์ด้วยเนาะ เพราะอ่านแล้วเราสามารถตอบได้ครับว่าจริงหรือเท็จเนาะเป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ ข้อที่3เขาบอกว่ามีจำนวนจริง x ที่ x บวก2เท่ากับ5มันมีจริงไหมมีคือเลข3ใช่ปะงั้นข้อนี้ก็เป็นประพจน์เราอ่านปุ๊บเราสามารถตอบไปเลยไงครับว่า เป็นหรือเปล่า สามารถตอบไปเลยว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จงั้นก็เลยเป็นประพจน์นะครับ ข้อที่4ครับเขาบอก x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ5เป็นสมการเส้นตรงข้อนี้เราอ่านปุ๊บเรารู้เลยไงว่ามันเป็นไงเท็จจริงปะงั้นข้อนี้ก็เลยเป็นประพจน์ด้วยครับ พออ่านรู้นะครับอ่านเสร็จปุ๊บรู้เลยไงว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จโอเคเนาะ ต่อไปข้อที่5ครับเขาบอกว่าเขาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเขาคือใครอ่ะเขาไม่รู้ถูกปะงั้นมีตัวแปรไงครับมีตัวแปรเกิดขึ้นเห็นไหมครับตัวแปรคือเขาเขาไม่รู้ว่าคือใครแสดงว่าอันนี้ก็เลยเป็นประโยคเปิดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าแทนเขาด้วยเช่นเมสซี่เจ เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยอันนี้อ่านรู้เลยว่าเป็นจริงหรือครูพี่เทมเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยอันนี้ก็รู้เลยว่าเป็นจริงถูกไหมครับงั้นก็เลยเป็นประโยคเปิดครับข้อนี้ โอเคเนาะเพราะว่าติดตัวแปรคือเขาแต่เมื่อแทนเขาด้วยคนใดสักคนหนึ่งไปแล้วเนี่ย ทราบว่าจริงหรือเท็จงั้นอันนี้เป็นประโยคเปิดนะข้อที่5ต่อไปข้อที่6กรุณาอย่าเดินลัดสนามอันนี้เป็นประโยคขอร้องหรือคำสั่งงั้นก็ไม่เป็นทั้งคู่นะครับ ไม่เป็น ทั้งคู่แล้วไม่เป็นทั้งสองแล้วกันทั้งประพจน์และประโยคเปิด7เป็นประโยคอะไรเนี่ยอุทานอุ๊ยตายแล้วอันนี้ก็เป็นไงไม่เป็นทั้งสองครับ ไม่เป็น ทั้งสองเนาะ โถน่าสงสารจริงๆข้อ8เป็นไง <laughs> อ่านแล้วไม่รู้เลยจริงหรือเท็จใช่ไหมครับเป็นประโยคอุทานอะไรขึ้นมานะครับงั้นก็ไม่เป็นทั้งสองนะครับอันนี้ ไม่เป็นทั้งสองครับ ไม่เป็นทั้งสองเนาะข้อที่9ครับ เขาบอกว่าเพราะว่าลบ3มากกว่าลบ4ดังนั้นลบ3กำลังสองจึงมากกว่าลบ4กำลังสองอันนี้เป็นไงเป็นประพจน์ไหมอ่านแล้วสามารถทราบได้เลยไหมว่าจริงหรือเท็จทราบได้เลยงั้นข้อที่9ก็เลยเป็นประพจน์ครับ ข้อนี้ เป็นประพจน์นั่นเองแบบนี้เนาะ และสุดท้ายภูมิใจนำเสนอมาก ครูเทมเป็นคนหล่อ <laughs> อันนี้เป็นประพจน์ไหมอ่านแล้วทราบไปเลยใช่ป่ะว่าเป็นจริงหรือเท็จเพราะมันเป็น จริงไงอย่าตอบเท็จมันเป็นจริงมันเป็นจริงก็แสดงว่าเป็นประพจน์ครับ แบบนี้เนาะ ไม่ยากเนาะไม่ยากประมาณนี้ครับวันนี้ก็ รู้จักประพจน์แล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าหรือคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับ ตัวเชื่อมประพจน์บ้างนะครับ ตัวเชื่อมประพจน์ ตอนนี้เราจะเริ่มเจาะลึกตรรกศาสตร์แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปพี่นะ ขอพูดแบบยูทูบเบอร์ได้ไหม <laughs> พูดว่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าแคร์กด Subscribe ด้วยนี่ไง ช่อง YouTube ข้างล่างซ้ายฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปพี่ก็ฝากแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็นะครับขอโฆษณาอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์ของพี่เองนะครับสำหรับเนื้อหาม.ปลายถ้าใคร มีจริตที่ตรงกับพี่หรือใครอยากจะเจอพี่แบบหลายๆชั่วโมงอะไรแบบนี้ <laughs> อยากจะมาสนุกสนานกันนะครับ พี่เจาะลึกคณิตม.ปลายนะครับ4 5 6 เลือกเรียนได้ตามคลาสเลยนะครับ มีทั้งหมด 11 คลาสครับ แต่ละคลาสก็จะมีเรื่องแต่ละเรื่องย่อยมาน้องอยากเรียนเรื่องไหนก็เรียนได้เลยนะครับ เป็นคลาสนะครับคลาสละ 1,500 บาทนะครับ จ่าย1ครั้งเรียนฟรีตลอดชีพครับ สมมุติว่าถ้าน้องเรียนคลาสแรกเป็นเซตม.4 น้องก็เรียนเซตไปตลอดชีพเลย จ่ายแค่ 1,500 แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับผมก็คือถ้าน้องลง1คลาสใช่ไหมครับ แล้วแชร์คลิปพี่ พี่ลดไปเลย 500 เหลือ 1,000 บาทเท่านั้น เหลือคลาสละ 1,000 และถ้าน้องสมัคร 3 คลาสขึ้นไปนะครับ 3 คลาสขึ้นไปก็เป็น 4,500 ถูกป่ะ 4,500 ถ้า ช่วงนี้ลดไปเลย 700ลดไปอีก 700 บาทครับ ถ้าช่วยแชร์ ลดไปอีก 700 เลยครับลดไปอีกนะครับอ๋อตอนแรกจากเดิมเป็นเอ้ยไม่ใช่ลดไป 700 ลดไปตอนแรกถ้าสมัคร 3 คลาสใช่ป่ะเป็น 4,500 ใช่ไหมครับ 4,500 แล้วก็พี่จะลดเหลือคลาสละ 1,200 พอคลาสละ 1,200 ปุ๊บก็เหลือ 3,600 ใช่ไหมครับพอ 3,600 เสร็จปุ๊บช่วยแชร์อีกใช่ไหมลดอีก 700 ครับเหลือ 3,100 ฉันถ้าซื้อ 3 คลาสเนี่ยก็จ่ายแค่ 3,100 เรียนฟรีตลอดชีพครับ ทบทวน ได้ความรู้แน่นอนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเคเนาะแล้วก็เจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ อย่าลืมนะ ล้างมือครับ กินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนอยู่บ้านดูคลิปพี่เทมนะครับ <laughs> หรือดูคลิปอาจารย์ท่านอื่นก็ได้ถ้าอยากดูความรู้ดีๆจากวิชาอื่นหรือเลขหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ